สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaRaRew พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวลึกลับ ตำนาน และประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุกจากทั่วทุกมุมโลก คุณเคยสังเกตไหมครับว่า มีความบังเอิญที่น่าขนลุกเกิดขึ้นกับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ความตายที่มาเยือนผู้นำประเทศมหาอำนาจอย่างต่อเนื่อง และมีแบบแผนที่ชัดเจนจนน่าตกใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรอยไปสู่ตำนานคำสาปแห่งเทคัมเซ่ หรือที่รู้จักกันในชื่ออาถรรพ์เลขศูนย์ คำสาปที่ว่ากันว่าทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐที่ได้รับการเลือกตั้งในปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ต้องมีอันเป็นไปในระหว่างดำรงตำแหน่ง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในยุคบุกเบิกของอเมริกา ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมื่อความขัดแย้งระหว่างผู้ตั้งถิ่นฐานชาวอเมริกัน และชนพื้นเมืองอินเดียนแดงทวีความรุนแรงขึ้น ชายผู้เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนี้คือวิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสันผู้ว่าการรัฐอินเดียนาในขณะนั้น แฮร์ริสันมีนโยบายขยายดินแดนอย่างจริงจัง เขาเจรจาและทำสนธิสัญญาที่เอาเปรียบชนพื้นเมืองหลายครั้ง เพื่อเขายึดครองที่ดินของพวกเขา การกระทำนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับเทคัมเซ่ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าชอนี หรือชนเผ่าอินเดียนแดนชอนี เทคัมเซ่และน้องชายของเขา เทนสควาตาวา ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามศาสดา ได้รวบรวมชนเผ่าต่างๆ เพื่อต่อต้านการรุกรานของคนขาว จุดแตกหักเกิดขึ้นในปี 1811 ในสมรภูมิทิปิคนู กองกำลังของแฮร์ริสันได้เข้าโจมตีหมู่บ้านของเทนสควาตาวา ในขณะที่เทคัมเซ่ไม่อยู่ และได้รับชัยชนะไป ชัยชนะครั้งนี้ทำให้แฮร์ริสันได้รับฉายาว่าทิปิคนูผู้ชรา และกลายเป็นวีรบุรุษสงคราม แต่สำหรับชนพื้นเมืองมันคือความสูญเสียและความอัปยศอดสู ตำนานเล่าว่าเทนสควาตาวาผู้เห็นการล่มสลายของเผ่าพันธุ์ ได้สาปแช่งแฮร์ริสันและผู้นำคนขาวที่จะมาในอนาคต คำสาปนั้นกล่าวไว้ว่า ประธานาธิบดีทุกคนที่ได้รับการเลือกตั้งในปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์จะต้องเสียชีวิตในขณะดำรงตำแหน่ง หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น แต่ประวัติศาสตร์กลับบันทึกเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับคำสาปนี้อย่างน่าประหลาดใจ เริ่มจากตัวของวิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสันเอง ปี 1840 แฮร์ริสันชนะการเลือกตั้ง และได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 9 ของสหรัฐอเมริกา แต่หลังจากกล่าวสุนทรพจน์รับตำแหน่งท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ เขาก็ล้มป่วยด้วยโรคปอดประหนุ่ม และเสียชีวิตในอีกเพียง 32 วันเท่านั้น เขาคือประธานาธิบดีคนแรกที่ตกเป็นเหยื่อของคำสาป และอาถรรพ์ก็ยังคงดำเนินต่อไปทุก 20 ปี ปี 1860 แอบราฮัม ลินคอล์นได้รับการเลือกตั้ง เขาคือผู้นำพาประเทศผ่านพ้นสงครามกลางเมือง แต่แล้วในเดือนเมษายนปี 1865 เขาก็ถูกลอบสังหารที่โรงละครฟอร์ด ปี 1880 เจมส์ เอ กาฟิลด์ชนะการเลือกตั้งเพียงไม่กี่เดือนหลังเข้ารับตำแหน่ง เขาถูกยิงโดยทนายที่ไม่พอใจไม่ได้รับการแต่งตั้งทางการเมือง แม้จะไม่เสียชีวิตทันที แต่เขาก็ทนทุกข์ทรมานจากบาดแผลติดเชื้อ และเสียชีวิตในอีก 2 เดือนต่อมา ปี 1900 วิลเลียม แมคคินลีย์ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 2 ในปี 1901 ขณะที่เขากำลังทักทายประชาชนในงานแสดงสินค้า เขาก็ถูกลอบสังหารโดยนักอนาธิปไตย และเสียชีวิตในอีก 8 วันต่อมา ปี 1920 วอร์เรน จี ฮาร์ดิง ชนะการเลือกตั้งในปี 1923 ระหว่างการเดินทางไปเยือนพื้นที่ฝั่งตะวันตก เขาก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ซึ่งคาดว่าเกิดจากอาการหัวใจวาย หรือเส้นเลือดในสมองแตก ปี 1940 แฟรงกิน ดี รูสเวลต์ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 3 เขาเป็นประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา แต่แล้วในเดือนเมษายนปี 1945 เขาก็เสียชีวิตด้วยภาวะเลือดออกในสมอง ปี 1960 จอห์น เอฟ เคนเนดี ชายหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความหวัง ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี แต่แล้วในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1963 โลกทั้งใบก็ต้องตกตะลึง เมื่อเขาถูกลอบสังหารขณะนั่งรถเปิดประทุนในเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ประธานาธิบดีถึง 7 คนเสียชีวิตในตำแหน่ง ทุกคนได้รับการเลือกตั้งในปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ มันเป็นเพียงความบังเอิญจริง ๆ หรือ เรื่องราวของคำสาปนี้โด่งดังไปทั่วในประวัติศาสตร์ของอเมริกา โดยเฉพาะเมื่อนิตยสาร Ripley's Believe It or Not นำมาตีพิมพ์ในปี 1931 ยิ่งทำให้ผู้คนหวาดกลัวอาถรรพ์นี้มากขึ้น แต่แล้ววัฏจักรแห่งความตายก็ดูเหมือนจะหยุดชะงัก ปี 1980 โรนัลด์ เรแกนได้รับการเลือกตั้ง ทุกสายตาต่างจับจ้องว่าคำสาปจะยังคงอยู่หรือไม่ และมันก็เกือบจะเป็นจริง เพียง 69 วันหลังเข้ารับตำแหน่ง ในเดือนมีนาคมปี 1981 โรนัลด์ เรแกนถูกลอบยิงโดยจอห์น ฮิงคลีย์ จูเนียร์ กระสุนเจาะเข้าที่ปอดห่างจากหัวใจเพียงไม่กี่นิ้ว ทุกคนคิดว่าเขาคงไม่รอด แต่ด้วยการรักษาที่ทันท่วงที เรแกนก็สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ การรอดชีวิตของเรแกนทำให้หลายคนเชื่อว่าคำสาปได้ถูกทำลายลงแล้ว มีเรื่องเล่าว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแนนซี่ เรแกนได้ปรึกษาโหรและผู้มีพลังจิตเพื่อปกป้องสามีของเธอจากอาถรรพ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุใด เรแกนกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งในปีเลขศูนย์และสามารถรอดชีวิตจนครบวาระได้ แล้วคนต่อๆมาล่ะ ปี 2000 จอร์จ W. บุชได้รับการเลือกตั้ง เขาก็รอดพ้นจากตำแหน่งมาได้เช่นกัน แม้จะเคยมีเหตุการณ์ระทึกขวัญเช่นเมื่อมีคนขว้างระเบิดมือใส่เขาขณะเยือนจอร์เจียในปี 2005 แต่โชคดีที่ระเบิดไม่ทำงาน ปี 2020 โจไบเดนประธานาธิบดีคนล่าสุดที่ได้รับการเลือกตั้งในปีเลขศูนย์ก็ได้ดำรงตำแหน่งจนครบวาระได้เช่นกัน แล้วตกลงคำสาปแห่งเทคัมเซ่มีอยู่จริงหรือไม่ นักประวัติศาสตร์และนักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่เป็นเพียงความบังเอิญทางสถิติเท่านั้น พวกเขาชี้ว่าการเสียชีวิตของประธานาธิบดีแต่ละคนมีเหตุผลที่อธิบายได้ทางการแพทย์และประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือการลอบสังหารจากความขัดแย้งทางการเมือง นอกจากนี้ยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรใด ๆ ที่บันทึกว่าเทคัมเซ่หรือเทนสควาตวาได้ทำการสาปแช่งจริง ๆ มันเป็นเพียงตำนานพื้นบ้านที่ถูกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้น ความบังเอิญที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 120 ปี ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าขนลุกและน่าชวนให้คิดอยู่ดี มันคืออาถรรพ์จากแรงอาฆาตของชนพื้นเมืองผู้สูญเสีย หรือเป็นเพียงบทเรียนจากประวัติศาสตร์ ที่เตือนใจให้เราระลึกถึงความขัดแย้งและความรุนแรงในอดีต ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร คำสาปแห่งเทคัมเซ่ก็ได้เป็นหนึ่งในตำนานเมืองที่น่าสะพรึงกลัว และน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างข้อเท็จจริง ความเชื่อ และความลึกลับเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขอบคุณสำหรับการติดตาม SaRaRew ในวันนี้ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวลึกลับจากทั่วโลกได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ